สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีที่ เครื่องบินอันโตนอฟอัน 26 ของรัสเซียนั้นได้หายไปพร้อมด้วยลูกเรือนักบินและก็ผู้โดยสารจำนวน 28 คนนะครับซึ่งเป็นผู้โดยสาร 22 ลูกเรือและก็นักบินอีก 6 คนเดินทางจากเมืองเปโตรบาฟโลฟคัมซัสกี้บนคาบสมุทรคัมซัสกาทางตะวันออกไกลไปเพื่อยังหมู่บ้านปาลานาทางตอนเหนือของคาบสมุทรเดียวกันเนี่ยครับแต่ว่าขาดการติดต่อและก็หายไปจากจอเรดาร์เจ้าหน้าที่นั้นก็มีการดำเนินการในการที่จะส่งเฮลิคอปเตอร์2ลำแล้วก็เครื่องบินอีก1ลำออกตรวจสอบในเส้นทางที่เครื่องบินได้หายไป ในขณะที่สื่อนั้นรายงานนะครับว่าทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาท้องถิ่นรายงานสภาพอากาศในเส้นทางที่เครื่องบินลำดังกล่าวนั้นต้องบินผ่านว่ามันมีเมฆมากนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีการรายงานข่าวความคืบหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเครื่องบินอันโตนอฟอัน 26 ของสายการบินคัมซัสกาแอร์ไลน์ซึ่งเดินทางจากเมืองเปโตรบัฟลอฟนะครับขาดการติดต่อแล้วก็ ก่อนที่จะลงจอดที่หมู่บ้านปาลันนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยการหานั้นหาเจอแล้วนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบซากที่ต้องสงสัยเป็นเครื่องบินอันโตนอฟอัน 26 ห่างจากรันเวย์สนามบินในหมู่บ้านปาลันราว 3.8 กิโลเมตรแต่การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่าสภาพภูมิประเทศบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเป็นหน้าผาสูงชันนะครับนอกจากนี้กองเรือแปซิฟิกแจ้งว่าพบซากชิ้นส่วนของลำตัวเครื่องบินอยู่บนเนินเขาเบียติบรัสกาและชิ้นส่วนบางส่วนนั้นก็อยู่ในทะเลห่างจากชายฝั่งราว 4 กิโลเมตรด้วยกันนะครับ ขณะที่คนบนเครื่องทั้งหมด 28 คนนั้นไม่มีผู้รอดชีวิตนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าประกอบไปด้วยผู้โดยสาร 22 คนในจำนวนนี้เป็นเด็ก 1 คนและก็เป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของหมู่บ้านปาลัน 4 คนส่วนลูกเรือนั้นมีทั้งหมด 6 คนด้วยกัน ภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุจุดสีดำซึ่งเป็นจุดที่เครื่องบินชนสาเหตุอาจจะเกิดจากกระแสลมนั้นกลั่นโชกแรงนะครับจากด้านข้างปะทะเครื่องบินไปชนกับหน้าผาหินชายฝั่งที่ระดับความสูง 230 เมตรจนเครื่องบินหักออกเป็น2ท่อนตามด้วยไฟไหม้แล้วก็ซากส่วนหนึ่งนั้นตกลงสู่ทะเลโอฮอสนะครับซึ่ง ด้านคณะกรรมการสอบสวนของรัสเซียระบุสาเหตุที่เป็นไปได้นั้นก็คือเกิดขึ้นได้3ประการได้แก่สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเครื่องบินขัดข้องและก็ข้อผิดพลาดในการบังคับเครื่องของนักบินนะครับก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบสัญญาณวิทยุอ่อนๆจากนอกชายฝั่งคัมซัสกาซึ่งอาจมาจากสัญญาณวิทยุฉุกเฉินของเครื่องบันทึกการบินของเครื่องลำนี้ที่หายไปและเครื่องบันทึกการบินจะทำงานต่อเมื่อเครื่องบินตกหลังสันนิษฐานว่าเครื่องบินอาจตกลงสู่ทะเล โอฮอสนะครับซึ่งใกล้กับหมู่บ้านปาลันขณะที่สภาพอากาศนั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่ามันมีหมอกแล้วก็เมฆหนาเป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะก็บอกว่า เครื่องบินโดยสารลำนี้มีใบรับรองความเหมาะสมสำหรับการเดินอากาศส่วนลูกเรือผ่านการตรวจสุขภาพก่อนการเดินทางแล้วทุกคนนะครับนี่เป็นข้อมูลที่ต้องบอกว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สร้างความสูญเสียให้กับรัสเซียนะครับนั่นก็คือกรณีของเครื่องบินตกครับ